สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Xpander 1.5 Cross นะครับ รุ่นท็อปสุดปี 2021 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาทครับ ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 ครับ 6 ปีหรือ 72 งวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ สีขาวสวยสวยงามรอบคัน เป็นรุ่น 1.5 นะฮะ ตัว Cross ครับ ยกสูง เครื่องเบนซินครับ 1,500 ซีซี ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ น็อตไม่มีขยับครับ รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนเลยครับซอกเดิมทุกจุดครับผม น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คมกอยู่ครบคมๆเลยนะครับผม ราคานี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะคันนี้ ภายในสวยๆแล้วเบาะเป็นเบาะหนังสีดำตัดสีน้ำตาลนะครับ ปุ่มพุชสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน airbag ABS นะฮะ มีจอนะวิทยุเครื่องเล่นจอ จอ Android กล้องมองถอยหลังนะครับ สวยๆแล้วครับ ภายในเบาะแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก มีจอเพดานนะครับ จอเพดาน แอร์ราวตอนหลังนะครับ เป็นรถ7ที่นั่งขนาดเล็กนะฮะ เบาะแถว3พับเรียบครับ ตัวนี้เป็นตัวฝาท้ายธรรมดานะฮะ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ